เอาอยู่ว่า
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องไป
แบบนี้เลยบ้าน
มื้อนี้ซุ่มพานนั่นมาเป็นสร้างเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งผลอยู่เทิงหลังคาพุ่นซุ่มพาน
เอาอยู่ว่าน้ำ
พุ่น ออกจากออกจากพานออกจากพานแล้วมาเป็นสร้าง
เอาคู่แนว เอาคู่แนว
พานแหวพานแหว อ่าพุ่นทักทายแล้วพี่น้องเทิงหลังคา พานเตยพานเตย พุ่นพานเตย พันคำพุ่นพันคำ โอ้เออแม่มึงจังไหนเนาะเขา YouTube ปะกัก เออวันนี้แม่
แบกแนวหมูได้ไหม
บ่ พุ่นสร้างใหญ่ครับสร้างหัวหน้าสร้าง เพิ่นกำลังสิไปเปลี่ยนหม่อง ซุ้มนี่เป็นลูกทีม อืมสร้างดงบักอีว่าซั่นพานคำว่า เอาติดตามเด้อพี่น้องว่าเฮียนมัน พานเตยเพิ่นสิอีกจักเดือนเพิ่นจังสิแล้วนี่ล่ะครับเฮียนพานเตย เพิ่นว่าทรงโมเดิร์นว่าซั่น เพิ่นว่า มื้อนั้นครูมาถามเพิ่นโอ้ยเฮ็ดเพิงหมาแหนบ่เพิ่นเครียดอยู่มื้อนั้น ชื่องามๆก็มาเอิ้นว่าเสื้อ เพิงหมาหอน เอออันนี้ คือเอิ้นสมัยใหม่ว่าทรงโมเดิร์นว่าซั่นพี่น้อง เอาติดตามนะพี่น้องว่าเฮียนพานเตยเพิ่นสิอีกจักเดือนเพิ่นจังสิแล้วเดี๋ยวนี้เฮาก็เบิดแล้ว สามแสนเดี๋ยวนี้ทั้งค่าเหล็กค่าปูนค่าฝาเทล่าค่า สมปีมาพัน
ยังหนักจังน้อยค่าเรา
อย่างหนักจังน้อยค่าเหล่าว่าท่านพานแหวเพิ่นว่า <laughs> เอาโอเคเด้อพี่น้องติดตามครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ